อ่าเบื้องต้นเมื่อกี้คุณโยมแนะนำดีมากเลยครับจุดจุดสำคัญของการเรียนรู้ก็คือเราได้เจอสิ่งที่ขาดหายใช่ไหมตอนช่วงเวลาหนึ่งก็ต้องปรับสมดุลชีวิตแล้วเมื่อปรับสมดุลแล้วสิ่งที่ขาดหายกลายเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราได้เติมเต็มหรือได้โอกาสใหม่ในการไปช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ก็เลยได้รับตำแหน่งสำคัญในเรื่องของการเป็นประธานชมรมคนพิการจังหวัดตรังแล้วก็ตำแหน่งที่สองคือประธานชมรมคนพิการสตรีจังหวัดตรังด้วยใช่ไหม
ค่ะนายกสมาคมสตรีพิการจังหวัดตรัง
นายกสมาคมตรัง แล้วก็ส่วนสำคัญที่ทำให้ยังมีพลังงานในการใช้ชีวิตหรือว่าทำงานเพื่อสังคมอยู่คืออะไร
ก็คือคิดบวกอะค่ะ
อืม
คือ
คือเจอใครก็พร้อมจะไฟท์ได้หมดเลยพร้อม
ใช่ ไม่ใช่ คือ คือแบบ คือต่อให้เราไม่อยากพิการ
อืม
ในเมื่อเรา เราพิการแล้วอะ เราต้องรับตัวเองให้ได้
อืม
ถ้าเราไม่สู้กับตัวเอง แล้วใครจะสู้เพื่อเราอะคะ
อืมพูดได้น่าสนใจเชียวคำคำนั้นสวยมากนะเรียกว่ามองเห็นส่วนที่มีดีกว่าเห็นส่วนที่ขาดแล้วเราก็เอาส่วนที่มีของเราเนี่ยไปต่อเติมสร้างพลังให้กับคนอื่นด้วย
ค่ะ ค่ะ
โอ้อนุโมทนาบุญด้วยเลยวันนี้พระก็ชื่นใจครับที่ได้มาเยี่ยมเยียนแล้วก็ขออภัยที่อาจจะมีความอารมณ์กวนๆหน่อยนะเพื่อให้คุณโยมเกิดรอยยิ้มและความสุขถ้าสุดท้ายตอนนี้อยากพูดกับทุกท่านได้อยากพูดว่าอะไรบ้างฝากอะไรทุกท่านได้บ้าง
ก็ อ่า อยากจะฝากว่า เนื่องด้วยเศรษฐกิจแล้วก็ อ่า สถานการณ์ตอนนี้นะคะ ก็คืออยากให้ทุกคนคือคิดบวก ก็ยังไงก็ขอให้สู้ๆนะคะ
อืม
คือไม่มีใครที่จะ อ่า ล้มได้ อ่า ทุกๆวันนะคะ แต่เมื่อวันนี้เราล้ม พรุ่งนี้เราอาจจะลุกขึ้นก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่าท้อแท้นะคะ
อืม
ก็ไม่มีใครรักเราเท่าตัวใน
อืม
เท่า เท่ากับตัวเราเองนะคะ
อืม
เราก็เหมือนโรงละครเล็กๆนี่แหละค่ะแต่บังเอิญทุกๆคนเล่นจริงเจ็บจริงค่ะ
อืม อืม <laughs> ไม่ต่อเติมคำครับอาจารย์สวยงามด้วยคำพูดอยู่แล้วคุณโยมชื่ออะไรนะครับพอดีพระขออภัยไม่ได้ถามในหน้า
ขอบคุณค่ะ อ๋อค่ะชื่อนางสาวสุกันดาสุริยรังสีค่ะ นายกสมาคมสตรีพิการจังหวัดตรัง ประธานชมรมคนพิการเทศบาลนครตรังค่ะ
อืมอนุโมทนาขอบคุณด้วยนะครับใครว่างก็มาร่วมบริจาคหรือมาร่วมต่อเติมความฝันหรือความสุขเหล่านี้ได้เนาะเป็นส่วนกำลังสำคัญในการที่ทำให้คนพิการมีความสุขรวมถึงคนจังหวัดตรังมีความสุขไปด้วยเพราะว่าอย่างคุณโยมบอกว่าคนพิการที่จังหวัดตรังนี่เป็นหมื่นเลยนะค่อนข้างจะมากอยู่แล้วก็เห็นบอกว่าไปเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงด้วยฉะนั้นคือเท่ากับว่าคุณโยมก็ได้เป็นกำลังสำคัญในการเชื่อมสังคมให้เป็นสุขก็อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
ใช่ ค่ะ ในนามชมรมคนพิการเทศบาลนครตรังนะคะ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญในการที่ว่ามอบวีลแชร์ให้ด้วยค่ะวันนี้ค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
สาธุครับสาธุด้วยขอบคุณครับอาจารย์ครับ